สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มาเจอกับเจ๊ปุยสะใภ้เยอรมันอีกแล้วนะคะ วันนี้เอาเมนูอร่อยๆมาฝากอีกแล้วค่ะดัด เมนูดัดแปลงดัดแปลงของเจ๊ปุยนั่นเองนะคะ ก็คือเป็นเมนูแกงส้มเห็ดใส่กุ้งสดค่ะ เดี๋ยวไปดูวิธีทำกันเลยนะคะ อันนี้เป็นวิธีทำแบบง่ายๆนะคะ เพราะว่าปุยมีน้ำแกงส้มแล้ว เราก็แค่เอาเห็ดกับกุ้งใส่ลงไปค่ะ ไปชมกันเลยนะคะ นี่ค่ะ ทุกคนวันนี้เราก็จะมาทำแกงส้มนะคะ แกงส้มเห็ดใส่กุ้งสดนะคะ อันนี้น้ำแกงส้มก็เป็นน้ำแกงส้มที่เรา ทำไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ คือแช่แข็งแล้วก็เอาออกมาละลายนะคะ แล้วก็เอาใส่หม้อแบบนี้นะคะ ส่วนนี้ก็เป็นเห็ดนะคะปุยก็ใช้เห็ดนางฟ้ากับเห็ดออริจินนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆ มีอะไรก็ทำไปนะคะ ก็ลองใหม่ๆดูบ้างนะคะ ส่วนนี้ก็เป็นกุ้งสดค่ะ แกะเปลือก เรียบร้อยล้างเรียบร้อยแล้วนะคะ น้ำแกงส้มก็เริ่มเดือดนะคะ วันนี้ปุยใช้เป็นไอ้หม้อหุงข้าวขนาด ใหญ่นิดนึงนะคะ ใช้แบบนี้เลยค่ะ เราจะได้อุ่นแกงจนกว่าเราจะ ได้ กินนะคะ นี่ค่ะ เริ่มเดือดแล้วเราก็ใส่เห็ดลงไปเลยค่ะทุกคน นี่ค่ะเรียบร้อยนะคะ ใส่เห็ดลงไป นี่ค่ะ ก็รอให้เห็ดสุกนะคะ ก็จะ ค่อยมาใส่กุ้งสดลงไปนะคะเพื่อนๆ นี่จ้าทุกคน เห็ดก็สุกแล้วนะคะ เริ่มสุกแล้ว เดี๋ยวเราก็จะ ใส่ กุ้งสดลงไปเลยนะคะ เพื่อนๆ นี่ นี่ค่ะ พอใส่กุ้งสดเสร็จนะคะ เราก็ ปิดฝาอีกรอบ แล้วก็แค่ กด ที่ว่าเราทำให้เขาเดือดลงนะคะ แค่เอาเป็นแค่อุ่นนะคะ เพราะว่ากุ้งจะสุกเร็วนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยเห็นไหมคะ กุ้ง ก็สุกแล้วเรียบร้อย เราไม่จำเป็นต้องรอแบบ ให้เขาเดือดนะคะ เราก็ใส่แล้วก็ปิด หมายถึงเอาไฟลงมา อยู่ที่อุณหภูมิอุ่นนะคะ แล้วก็ เราก็จะได้กุ้งแบบนี้นะคะ วันนี้ก็เป็นแกงส้มเห็ดใส่กุ้งสดนะคะเพื่อนๆนี่เห็นไหมน่ากินไหมคะ ก็ดัดแปลงเอาค่ะทุกคนมีอะไรก็ลองทำดูนะคะ นี่ค่ะทุกคน แกงส้มเห็ดใส่กุ้งสดก็เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ เป็นไงคะน่ากินไหมคะทุกคน นี่ค่ะ เมนูดัดแปลงของเจ๊ปุยสะใภ้เยอรมันก็เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ นี่ค่ะ แกงส้มเห็ดใส่กุ้งสดค่ะ สำหรับคลิปนี้ปุยก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ มาทานข้าวด้วยกันนะคะ ทุกคนสวัสดีค่ะ